สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ น้อมกราบพระสามครั้งค่ะ บัดนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto, guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. <coughs> Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. สาม บทสวด บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name raṭṭhabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name raṭṭhabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name raṭṭhabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratana ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke kadāci ca cireñca ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ lokamhi kehici katthañcupalabbhanīyaṃ kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya nāmehi yeva janā ตายะสุวิสุตัมปิสมุปปสตังนะมะมะนะสิสุทธปสาทธานังปุญญาธิกานามาสมุตตะมะปุญญภูมังสุขาปมุจนามุขาสารนังคตานังภูชาระเหสุปรมะอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยทัง สัมมากิเลสมโสทนะสิทธิยาจัสสาทุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนิยังปาเนหิจาปิสรนังคมานียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังขณเนสุนามัสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตาตถานุปาริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตัทธสุกเต นะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมาณพุโตโรกุตราภิสมโยนิยโตสุโภชังตัสโสปนิสยายะจะ ตัสโสปนิสยะจะยายะอยัมหิปิโหตุวัตุตตเยปริจิตโตสุปสาทการโร แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมลปกโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสะเตเชยสิทธิโหตุสัพพันตรายจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโย วิยะตัสวิยะตัสสะสัตถุ ทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคังนินยานิโกธรรมทรัสสทาริสาตาโวสันติกโรสุจินโนธรรมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทารังอุปสันตทาหาตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาโปปะกิเลสเจตาสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจาสวาคาตาธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสิรจิตทินตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทานโมมหาสังฆสาปิวิสุทธสีลัทธิทิโนนะโมโอมาตายรัทสารัตนตยสสาทุกังนะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตุตตยสปินมกรปภาเวนะวิคัจตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุเวหรติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาหุนติภควันตทัสนายภิกขุสังฆัญจา อาทโกจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตถะโหสิอยังโกภควาสเกสุเวหรติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาหุนติภควันตันทัสนายภิกขุสังฆจายานุนามยปิเยนะภควาเตนุปสังกมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามเตระโกตาเทวตาสยทัปปินามภลวะปุริโสสมันชิตังวา พาหังปสาลียปสาลีตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตาอภิวาเทวตาเอกมันตังหัสสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมยุปปวนัสสมิงเทวกายสมาคตาอาคตามะอิมังธรรมสมยังทักขิตายโยอปราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาภิกขโวสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารเทวาเนตานิคเหตวาอินทิยานิลคติปฏิตาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเจตวาคิรังเจตวา ปะลีคังอินทคีลังโอหะจเมเมชาเตจารันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอรโคภควาภิกขุอามันเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาสุเทวตาสันนิปติตังหุติตถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจายเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนาเอตาปรมายวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตาเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตนังเอตาปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตาหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนิตังสุนัทธาสาธุกามนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุ ภะคะวะโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจัสสิโลกมนุตตสามิยถาภุมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีวาสลีนาโอโลมหังสาปิสัมพุโน โอทัตตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปจสเตยตวาวนิกปิริวัฏเวตตวมัตลิเยสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะตปามกรุงสุตวะพุทธศาสนังเตสัมปโตระหุยานาอมนุสานาทัสสนาอเปเกสตมัทคุงสหสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหสนังอมนุสานามัทสุงอาเปเกนตมัทงุทิสาสภาภูตาอาหุงตัจจสพังอภิญญาววกิตวานาจักุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวยคากุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยจัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติยังวนาสาสะอาสาหิมวัตยคานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนาสตาคิรติสาสายคานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนาอิเจเตโสราสสาสาสะสหัสสายคานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนาเวสามิตามจัสสตายคานานาตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโรราชาคหิโกเวปุลสานิเวสนาพิญโยนังสัตตะสหัสสัง ยาคานังปยรุปัสสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปะคสมิติวนังปุริมันจัติปุริมันจัติสังราชาทัตตะราโชปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสโปตาปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจัติสังราชาวิดุลโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปตาปิตสาภาโว อินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรุณวิรูปโควาสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปตปิตสาภะอาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปตปิตสาภะอาโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนังปุริมันทิสังทัตตโรทตะขิเนนะวิรุณโกปัจฉิเมนะวิรูปโคอุกุเวโรตรังทิสัง จาตารโรเตมหาราชาสมตาจตุโรทิสัทธธลมนาทังสุวานิกปิลวาทเวเตสังมายามิโนทัสสะอาโกวันจานิกาสทามายกุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหะตนาโทกามาเสโทจกิโนมัทุนิมันทุจปานาโทโอปามัญโยจเทวสุโตจมาตริจิตเสโนจกันนโปนโรราชาชโนสโพอาคุปัญจสิโคเจวติมพลุสุริวัจสะเอเตตัญเยจราชโนคันธภาสหราชพิโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติวนาอัฏฐกุณภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพาลสตระอาคูปยคาสหยติพิยามนาทัตตลทาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสภคาสมิติวนังเยนะคาราเชสาสหรันเตทิพาทิชาปคีวิสัต วิสุทธิจักวิสุทธจักขูเวหายสาเตวะนะมัจฉปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนโตเคมมกสิพุทโธสันหหิวจหิโวหะยันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธังวิชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคาสาเวปจิตติสุจิติจาปหาราโทนมุจิสาสตันจะผลิปุตตนังสาเพเวโรจนามกาสนหิตวะพลิงเสนังละหุปธรรมุปะขมุงสมโยธนิพนันเตภิกขุนังสมิติวนังอโปจะเทวะปัทวีจะเตโทวายโยตคาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะเยสสะสหเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง เวนทุจะเทวาสาลีจะ อะสามาจัตุเวยมจัตสุปนิสาเทวจันทมาคูปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวสุริยมาคูปรคิตานาคตานิปรคิเตวะอาคูมันทวลหกาวาสูนังวัสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนามันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติวันอัฏฐคุสาภูเทวชาลมิคีสิกขาริวาริทกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจะอเนชกาสุริยาลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนาสมานามหาสมนามนุสามนุสุตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคุหรโยเทวายจรุยตาวสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันตวานามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุหะอรุณาอาคูเวคานาสาสหโอทตะไคหาปะโมคะอาคูเทวาเวจักขนาสทามาตาหารคชามิสกาเจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังคิมิตาตุสิตายามากตกาเจยสัสสิโนสัมปิตกาลามาเสทาโชตินามาจะอาสวานิมานารัตติโนอาคูอาทาคูปรินิมิตันทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวานิโนนามันวายเยนะอาคชุงเยเจเจสทิสาสหะปวตาชาติมาคีละโอคตินามานาสวังทะเคโมคตรังนาคันจัทังวัตอาสิตาติตังสุภามาปรมาโตจะปุตตะอิทิมโตสหาสนังกุมโรติโสจะสวะคสมิติวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพมาพิติจติอุปปโนชุติมันโตพิสมกโยยสัสสิโสทเชตถาอิสราโคปเจกวัสวัติโนเตสัญจมัชตุอาคาหาริโตปริวริโตเตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพมเกมาลเสนาภิกามิปันสกันหาสามันทิยังเอถะขณะทาพนธารักขินาพนมทุโวสมันตาปริวาเรธรรมโมมุจิตโกจินะอิติตถามหาเสโนกันหเสนาเปสยิปณินาตละมาหัจจสลังกตวนาเพรวายทาปุสโกเมโคธนยันโตสวิจโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอสยังวเสตัญจะสะพังอภิญญาววกิตวานาจักขุมาตโตมันตยีสัทธาสาวเกสัสเนรเตมหารเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจะอัตปามกรุณสุตวาพุทธศาสนาวิตาไลเขหิปกรรมุงเนสังโลมันปิอิชยุงสัพเพวิชิตาวิชิตะสังฆามาพยติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตเหสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลามุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจากตะปัญญตา อัตสมาปณิทิจะเอตัมมังคลามุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลามุตตมังมาตาปิตุอุปทานังปุตตะทาราสาสังคโหอนาคุลาจกรรมันตะเอตัมมังคลามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะ กานันจะสังคโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลามุตตมังอารติวิรติปปามัชปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลามุตตมังคารวจะนิวาโตจะสันตุทีจะ กะตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลามุตตมังคันตีจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมะ สากชาเอตัมมังคลามุตตมังตโปจะพัมมจริยันจะอริยสัจจานาทัสสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลามุตตมังปุตตสโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนะกัมปติอโศกังวิรชังเคมังเอตัมมังคลามุตตมังเอตาทิสานิกัตตวานาสัพพธรรมะปราจิตาสัพพทโสทิงคัจฉันติตันเตสังมัค มังคละมุตตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิตังอิทวาหุลังวาสเคสุวายังรัตน วายังรัตนังปณีตนาโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขยังวิรคังอมตังปณีตังยทัชคาสกยามุนิสมัยโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิกิจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุยัมพุทธาเสโตปริวัณยีสุจิงสมาธิมานันตลิกัญญมหาสมาธินาเตนะสมโมนวิสติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยปุคละอัฏฐสตังปสาทาจตาลิเอตนิยุคานิโหติตะเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทาเทนานิกามิโนโคตมสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารธรรมุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุขีนาปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวันภวัสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณิชันทานิพันติทีรายทายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสวัสดิโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตทันตัสสะโปสัสสนิจังสัญญาตาจาริโนเนวเทโวนะคันทโปนะมาโรสหพรหมุนาจิตังอปจิตังกายราตถารูปัสสชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสุภาสิตามิทังเตนะภควตาชาณตาปัสสตาอาราตาสมัสสัมพุทเทนะเอถตุเมเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปะรายมาอิติกิรายมาปิตกสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานายคะเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาติติตินิชานคันติยามาปปรูปตายมาสมโนโนคารุยถาตุเมเหอัตนาวาชานยถาอิเมธมาอกุสลาอิเมธมาสวัชชาอิเมธมาวินุครหิตาอิเมธมาสมตาสมาธินาอหิตายทุกขายสังวัตติอัตถตุเมเหปัจเจยถาอิยถาตุเมอัตนาวาชานยถาอิเมธมากุสลาอิเมธมา อนาวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสทาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายสุขายสังวัตติอัตถตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหารยธาติ สิบห้าบทสวดอุปเนสุ อุปนียติชีวิตปมายุงชรุปนิตสนสันทิตานาเอตังพยามรเนเปขมาโนปุญญานิกเยราธาสุขาวหานิอุปนียติชีวิตปมายังชรุปนิตสนสันทิตานาเอตังพยามรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจเจปันติเปสันติเปโคโยตกายเยนะสังยโมวาจายะอุตเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจารีธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะตุกติงขจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอถานิพิเตติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญาปัสสติอถานิพิเตติทุกเข เอสัมมโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญาปัสสติอถานิพิเตติทุกเขเอสัมมโควิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปันนกชาดอปันนกทานเมเกทุติยังอหุตกิกาเอทะเอตะทัญญายาเมธาวีตังกันเนยะอปันนกังพาหุงเวสรนังยันติปัปปตานิวนานิจะอารามรุขเจจะเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขมมุจติโยจะ พุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสารนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสมปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสาจะอติกมังอริยันจะอัตถังคิกังทุกขูปะสะมะคามินางเอตังโคสรนังคิมังเอตังสรณมุตตมะเอตังสรณมาคมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนาวะขเมยยานาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตติตัมปะหีนันตะอปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ไม่ถึงปัจจุปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกปังตังวิธามานุภูรุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้หิโนสังกรเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตปิงอโหรตามาตันทิตันตังวิปติกรตติสันตวจิกเตมุนิติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดเพียรหาปัจจเวกขณปาฐะ Jarādhammamhi jaraṃ anatītā. เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่นั้นไปไม่ได้ Byādhidhammamhi byādhiṃ anatītā. เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ Maraṇadhammamhi maraṇaṃ anatītā. เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ Sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo. เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง Kammassakomhi kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissāmi. เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ. เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆ วันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. ยี่สิบ บทสวดสัพพปัตติทานคาถา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นมีสุจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā aññe majjhattaverino, sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ tebhummā catuyonikā, pañcekacatuvokārā saṃsarantā bhavābhave. คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่ง ขันธ์แรก ขันธ์สี่ ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānamme anumodantu te sayaṃ, ye ciyaṃ na pajānanti devā tesaṃ nivedayuṃ. สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าที่แผ่ให้แล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นให้รู้ Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanāhetunā, sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino, khemappadañca pappontu tesāsā sijjhataṃ subhā. เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางเกษมกล่าวคือพระนิพพาน ขอความหวังปรารถนาอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้น ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า นางสาว Uza Mardnork นายสุภาพ มาดนอก ครอบครัวของข้าพเจ้า พี่น้องพ้องเพื่อนหน่วยงานบางไทรทั้งหลาย ครอบครัวนายสุประสิทธิ์ นางกนกพร เพชรกุล ครอบครัวนางธนวร พรหมพัว ครอบครัวชูเกียรติ ครอบครัวนุชเนศ ครอบครัวสามสิงห์ ครอบครัวยอดเศรษฐี ครอบครัวพระกริ่งไพรีพินาศ ผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่าน ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจ พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาว Uza Mardnork นายสุภาพ มาดนอก ครอบครัวของข้าพเจ้า พี่น้องผองเพื่อนหน่วยงานบางไทรทั้งหลาย ครอบครัวนายสุประสิทธิ์ นางกนกพร เพชรกุล ครอบครัวนางธนพร พรหมพัว ครอบครัวชูเกียรติ ครอบครัวนุชเนศ ครอบครัว ครอบครัวชูเกียรติ ครอบครัวนุชเนศ ครอบครัวสามสิงห์ ครอบครัวยอดเศรษฐี ครอบครัวพระกริ่งไพรีพินาศ ผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่าน และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย ที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงสำเร็จ จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง มีแต่ความสุขกายสบายใจ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน มีชัยชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย มารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมและสำเร็จในการ และสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานและเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ อี พี ที่ เจ็ดสิบเอ็ด เจอกัน อี พี หน้า อี พี ที่ เจ็ดสิบสอง นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย